ประกอบชุดล้อนะคะสำหรับนำไปทำเป็นชุดล้อรถเทรลเลอร์ชุดล้อรถเข็นนะคะรถอเนกประสงค์ต่างๆนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ ลูกค้ากำหนดให้นะคะโครงกระบะนะคะไม่เกิน 90 เซนนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านทำให้นะคะ ช่องว่างระหว่างล้อสองข้างนะคะ อยู่ที่ประมาณ 103 เซนติเมตรนะคะ สำหรับลูกค้าที่ใช้กับโครง 90 เซนนะคะ เราก็จะเหลือช่องว่างระหว่างตัวโครงกับตัวล้อค่ะ ข้างละ 4 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นความกว้างที่พอดีกับตัวโครงที่ลูกค้ากำหนดมานะคะ ลูกค้าจัดไปนะคะ เป็นล้อขอบ 12 นะคะ ใช้เป็นยางใหม่มือหนึ่งเบอร์ 145 ขอบ 12 นะคะ จัดไปพร้อมกับกระทะเหล็กขอบ 12 ระยะห่างรูน็อต4รู100 นะคะ ความกว้างของเรานะคะ โดยรวมนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 115 เซนติเมตรนะคะ ช่องว่างระหว่างยางนะคะ อยู่ที่ประมาณ 103 เซนติเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์นะคะ เราหมุนให้ดูนะคะ นี่นะคะล้อหมุนได้เรียบลื่นนะคะ แบบนี้นะคะ ช่วยลดน้ำหนักทุ่นแรงได้มากๆเลยนะคะ ด้านในของตัวดุมนะคะ จะเป็นลักษณะของลูกปืนแบบนี้นะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ เข็นได้ใช้ลากเทรลเลอร์ก็ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ การใช้งานแบบนี้นะคะ เรานำไปดัดแปลงนะคะ ใช้งานได้หลากหลายค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากได้ชุดล้อแบบนี้เหมือนกันนะคะ สามารถทักแชททางร้านได้เลยนะคะ ตัวอย่างของสเปคแบบนี้นะคะ อยู่ที่งบไม่เกิน 6,600 บาทนะคะ ก็จะได้ชุดล้อแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ